แหมปล่อยตัวเพลินไปหน่อย ผมปล่อยให้ตัวละครมัน เอ เอฟ เค คาไว้นะครับ แล้วผมก็นอนเล่นอยู่ด้านหลังนี่แหละ ส่องดูว่ามัน research เสร็จยัง ตอนนี้ก็ research เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไอ้ Big Emergency นะครับผมรถคันใหญ่ มันมีขึ้นบอก อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็ research ไอ้รถคันใหญ่เสร็จละ เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังก่อนว่า ไอ้รถคันใหญ่เนี่ย รถขนส่งผู้ป่วยมันเป็นไง คันใหญ่ นี่ไงจะเป็นอย่างนี้ นี่ไง โอ้โห คันเบลเลอร์เลย มันเป็นรถบัสไปเลยนะเนี่ย เออ อ่ะ เขาก็เอามาหนึ่งคนนะ เพราะว่าโรงพยาบาลเรารองรับผู้ป่วยได้สูงสุด สามสิบเอ็ด คน ก็มีประมาณเท่านี้ ก็เอาไปก่อน เดี๋ยวเราจะแต่งโรงพยาบาลเพิ่มให้รองรับผู้ป่วยได้มากขึ้น คือตอนนี้เราวิจัยไอ้ Vampire ไวรัสเสร็จแล้ว แล้วห้องซุดไวรัสเนี่ยเราก็ทำไว้พร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะวางไอ้แผนกวิจัยอ่ารักษา Vampire ไวรัสเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนบริเวณตรงเนี้ยเป็นห้องผู้ป่วยอ่ารับผู้ป่วยเพิ่มจะได้แบบทำเงินได้เยอะขึ้น นี่ไง อ่ารักษา Vampire ไวรัสมันจะเป็นปืนเหรอเนี่ย อะไรวะ โทมาเตอร์ มันคืออะไรอะโทมาเตอร์ มึง มึงยิงแวมไพร์กันอย่างนี้เลยเหรอวะ แต่ว่ามันพื้นที่มันกว้างมากเลยนะ ดูดิ ใหญ่มากอะ ผมว่า ห้องหนึ่งเนี่ยอาจจะรองรับได้สูงสุดแค่ สี่ป้อมมั้ง เออ รองรับได้แค่สี่อัน เพราะมันใหญ่เกิน ดูดิ เกินครึ่งหนึ่งเลยแล้วเนี่ย เนี่ยห้องเนี้ยก็ใส่ไว้หกอัน อันนี้ผมน่าจะซื้อประมาณสี่อันพอ เพราะว่ามันอันใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวดูระดับความแรงของมันก่อน อ่ะซุดมันมันแรนะ ระดับแรสีม่วง แวมไพร์ก็สีม่วงเหมือนกัน แต่ผมว่านะ ไอ้ Skibidi ไวรัสกับเอเลี่ยนแล้วก็ Heat เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันต้องเป็นแบบ very rare ไม่ก็ epic ไปเลย ระดับความหายาก แล้วในเมื่อมันเป็นโรคที่หายากเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องอ่าซื้อที่รักษาเพิ่มเยอะขนาดนั้น <coughs> เพราะโอกาสเจอมันค่อนข้างน้อยครับ อ่ะ เราก็ซื้อไปเลย ดูดิ <laughs> เป็นปืนยิง อ่ะ มีสี่ป้อมจริงด้วยที่ผมคิดเอาไว้ ทีนี้ก็สร้างกำแพงปิดอีกนิดหน่อย ก็จะ ก็น่าจะได้ละ ตรงนี้ได้ไหม โอเค พอได้อยู่ แล้วบุคลากรของเราจะรักษายังไงวะ เออ อยากรู้ว่ะ มันจะเข้าไปยังไงเนี่ย อ่ะ เราเหลือพื้นที่ว่างไว้ให้เขาเดินดีกว่า พื้นที่ด้านหลังเนี่ยครับ ให้เขาเดิน ส่วนประตูตรงนี้มันคงไม่แออัดมากมั้ง อ่ะ เดินเปิดเข้าไปได้ตามปกติ ไม่ ไม่แออัดมาก อ่ะ ซุดเขาก็จะรักษาอย่างนี้นะครับ มาส่องกล้องจุลทรรศน์ดู อ่ะ เดินออกไป อ่ะ ประตูก็จะติดนิดหน่อย ไม่เป็นไร พอได้ ที่เหลือก็ติดตั้งประตูฝั่งนี้ อืม โอเค แต่งนิดหน่อย โอเคได้ละ สวยละ ทีนี้เราก็รอผู้ป่วยมา เออ เรามีอยู่ทั้งหมดสี่แท่นนะครับ รักษาได้ บางคนอาจจะมองว่ามันน้อยนะ มีแค่สี่อัน แต่อย่าลืมนะครับว่าโรคมันหายากมาก มันเป็นระดับแรเลย สีม่วงเนี่ย แรมากๆ เพราะฉะนั้นการที่จะเจอผู้ป่วยที่เป็นโรคเนี้ยค่อนข้างยากครับผม เอาเป็นแค่สี่อันไปก่อน คิดดูนะ ขนาดห้องผู้ป่วยอันเนี้ย อ่า ไอซุดไวรัสเนี่ย เรายังเจอแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเลย อ่ะ เมื่อกี้คนรักษาเขาไปไหนก็เราก็ไม่รู้ มันเจอยากมากครับ เราเอาแค่สี่ป้อมไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตเนี่ย เราจะมา research ซุด เอ้ย ไม่ใช่ซุด Skibidi กัน อ่า Skibidi ผมอยากลองมานานแล้ว มันเป็นยังไงวะไอ้โรคเนี้ย Skibidi เนี่ย มันเป็นมีมเลยนะครับเนี่ย ไอ้โรคเนี้ย พื้นที่ตรงนี้มันเหลือ เดี๋ยวเราใส่เป็นห้องผู้ป่วยแล้วกัน อย่างที่ผมตั้งใจไว้ จะได้แบบมีผู้ป่วยเยอะขึ้น อ่ะ ผมก็ได้แก้ไขประตูนะครับ จะได้เปิดได้ง่ายขึ้นหน่อย อ่ะ ตู้พยาบาลก็เพิ่มมาสองตู้ อ่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมต้องขยายพื้นที่ด้านหลังนะ แล้วก็ผมอาจจะทำทางเชื่อมอย่างเงี้ยไปด้านหลังเลย เออ ในอนาคตนะ อาจจะทำทางเชื่อมไว้ เดี๋ยวตอนนี้ขอเป็นวางเป็นเตียงผู้ป่วยไว้ก่อน ทางเชื่อมเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ตอนนี้ผมยังคิดแบบแปลนไม่ออกนะครับ ว่าจะวางแบบไหนดี อืม โอเค สวยละ รับผู้ป่วยเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็รับได้สูงสุด สามสิบหก คน อืม เยี่ยมมาก ส่วนใจกลางห้องเนี่ยมันโล่งมากเลย อ่ะ เดี๋ยวผมติดไฟอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะแต่งอะไร เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีในอนาคตแล้วกัน มัน มันโล่งเกิน เอ้า นี่ไง รักษาอย่างงี้เหรอเนี่ย เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยหมออยู่แล้วเนี่ย พอมั้ยเนี่ย เซอร์เจียน แล้ว อุ้ย อุ้ย มันยิงงี้เลยเหรอ เนี่ยโรค Vampire ไวรัส เราก็ได้เจอแล้วนะครับ นี่เขายิงอย่างนี้เลย <laughs> มันคือวิธีการรักษาแหละวะ ยิงเออนั่นน่ะล่วง นี่ <laughs> ว่าไอ้ Vampire ไวรัสรักษากันอย่างนี้เหรอวะเนี่ย โอ้โห โคตรตลกเลย เดี๋ยวรอดู Skibidi ไวรัสนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้โห มันเป็นส้วมไง แล้วก็เหมือนมีเก้าอี้คนนั่งดูอย่างเงี้ย เออ มันใช่เหรอเนี่ย เราพบอยู่ไม่กี่คนเอง มันเป็นระดับแรนะครับ ค่อนข้างหายากพอสมควรเลย ไอ้ Vampire ไวรัสเนี่ย อ่ะยิงไป อ๋อ หน้าตาเป็นอย่างงี้นี่ โลโก้ Vampire ไวรัส คนไข้เราดูเหมือนจะมีเขี้ยวด้วยนะ ดูดิ มีเขี้ยวด้วย อ่ะ เราก็ยิงไป อ่ะ เราปล่อยให้เขารักษาไปก่อนนะครับ ทีนี้ไอ้ห้องซุดเป็นไงมั่ง เนี่ยห้องซุดยังไม่มีเลยเนี่ย เราก็อุตส่าห์วางแผนกรักษาไว้ตั้งหกอัน เยอะมากเลยนะ แต่อย่างที่บอกครับว่าโรคมันค่อนข้างหายาก เหมือนกับ Vampire ไวรัสเนี่ย โรคก็หายาก เอ้ย มัน <laughs> มันมีผ้าคลุมด้วยอ่ะ โอ้โห Vampire ไวรัส เดินกันว่อนเลย ผู้ป่วยเรารองรับได้สูงสุด สามสิบเจ็ด คนงั้นเหรอ บุคลากรเรามี สามสิบสอง คน เอ๊ะน่าจะพอมั้ง เออ บุคลากรเราก็เยอะอยู่นะ สามสิบสอง คนกว่าๆนะ เยอะอยู่ อ่ะ บริเวณนี้รับเป็นเตียงสนามแล้วกัน แบบรองรับผู้ป่วยเพิ่ม ยิ่งผู้ป่วยเยอะเราก็ได้เงินเยอะ เราใส่ไปเลย อ่าโอเคสวยละ ที่นั่งก็มีประมาณนี้ อ่าตรงนี้ก็จะมีผู้ป่วยก็จะมานั่งเพิ่มอีก เท่ากับว่าเราเรารองรับได้สูงสุด สามสิบเก้า คนนั่นเหรอ เนี่ยมันขึ้นบอก สามสิบเก้า คน ใส่อีกเตียงหนึ่งก็ สี่สิบ คนพอดีเลยนะ <laughs> นี่ครับ Vampire ไวรัสรักษาอยู่อีกหนึ่งคน อ่ะ อีกหนึ่งคนเข้ามาละ เป็นสองคนละ เฮ้ย ฮิตอยู่เนี่ย Vampire ไวรัสเนี่ย ได้สองคนละ แต่ไอซุดเนี่ยมันไม่ค่อยได้เลยว่ะ ไหนดูหน่อยสิ ผู้ป่วย มีใครเป็นซุดบ้างไหม ซุดไม่มีเลย ไอ้ body part นี้เป็นกันเยอะเลยนะเนี่ย ไอ้โรคอีโมจิก็เหมือนกัน เนี่ย Vampire มีหนึ่งคน อ่ะสองคน ซุดไม่มีเลย ผมไม่เห็นซุดเลยเนี่ย เออ ซุดไม่มีเลยว่ะ มันหายากเหรอ เท่ากับว่า Vampire ก็มีอยู่สองคนเนี่ย มีประมาณเนี้ย อ่ะเขาให้เขายิงไป ถือว่าฟาร์มเงินได้เยอะขึ้นนะครับ เก็บเงินไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะปล่อยตัว เอ เอฟ เค ไว้เหมือนกัน แล้วค่อยเก็บเงินไปเรื่อย เอ ครั้งหน้าเราซื้ออะไรดี รถพยาบาล อันนี้ผมไม่รู้ดิผมจะซื้อทำไมอ่ะ ในเมื่อผมมีบริการส่งถึงหน้าหน้าบ้านแล้วเนี่ย เนี่ย บริการมาส่งถึงที่เลย ไม่รู้ว่าผมจะซื้อทำไมนะ แต่ซื้อตกแต่งไว้สวยๆก็ได้ อย่างอันนี้เจ็ดหมื่น เออ เรามีเงินอยู่เนี่ย พอดีเลยเนี่ย สองแสนห้าเนี่ย เฮลิคอปเตอร์เนี่ย emergency เนี่ย ได้เลยนะเนี่ย ซื้อได้เลย แต่ผมไม่ซื้อดีกว่า เพราะผมจะใช้ไปทำไมในเมื่อผมก็ นั่นแหละ มีส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ เอ้ย เมื่อกี้สุดป่าวะ เอาไม่ใช่ นางพยาบาลปกติ อ่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาวิจัย Skibidi ไวรัสให้ดูนะครับ ราคาหนึ่งแสน โอ้โห research เกือบหนึ่งชั่วโมงน่ะ นานมาก แน่นอนว่าผมต้องปล่อยตัวคาไว้นะครับ พอ research เสร็จเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะ research ไว้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวพอ research เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ Skibidi ไวรัสเนี่ย มันเป็นยังไง ผมเองก็อยากเห็นเหมือนกัน มันเป็นโถส้วมอ่ะ เออ ตลกนะ มันดูน่าตลกดี โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวรอวิจัย Skibidi ไวรัสเสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่